Test test สวัสดีนะครับ นี่คือเสียงของดิโมเล่นะครับ พบกันอีกแล้วนะวันนี้ ก็ลงนะครับเมื่อเช้าก็ แอดก็ให้ short ตรงนี้เนาะ short ตรงนี้แล้วก็319ตอนนี้ก็รูดลงมาละเลยเริ่มเลยป้ายละ นิดหน่อยนะครับนิดหน่อย เดี๋ยวให้ฟอร์มตัวก่อนให้ลงมากระทุ้งลงมาครับ ก็เดี๋ยวต้องเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ Bitcoin นะ เดี๋ยวต้องช้อนขึ้นไปละ3 2 3แต่ ถ้าลองตรงนี้ก็ไม่น่ากลัวหรอก ก็ได้อยู่ทำ double top แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ตรงนี้เนาะ อาจจะลงอีกก็แหละอาจจะลงมาแถวแถวเนี้ย315นะครับอ่ะ3100ไม่น่าจะเกินนั้นหรอก3100นะครับไม่น่าเกิน000เฮ้ยไม่ถึงหรอก เอา31 315แถวนี้เนาะ ที่เล็งไว้นะครับไม่น่าหลุดแล้วครับไม่น่าหลุด ก็ถือขึ้นไปเนาะ ถือขึ้นไปถึงไหน ทำเฟรม45นาทีนะเดี๋ยวกลับไป1ชั่วโมง ทำไมถึง เปลี่ยนแผนนะครับ ทำไมแอดถึงเปลี่ยนแผนนะ เป็นลิ่มนะครับ มันเป็นลิ่ม diagonal นะบีบมุมแคบ ตรงนี้ ราคาบีบเข้าเรื่อยๆนะครับ ก็มีการบีบ ประกอบกับ indicator นะ indicator Mac MACD time frame day ก็ไขว้ ก็ขึ้นมาสูงแล้ว แต่ยังไม่ มุดลงมาสักทีนะครับ ก็ลงมาแล้วล่ะ มันไขว้ชุดนี้ลงมาแล้ว เดี๋ยวดูอะไรดี RSI ดู Sto ก็ได้ Sto ช่วย Sto time frame 1 ชั่วโมง false แล้วนะครับ false ข้างล่างแล้ว false คืออะไร false ก็คือ ลงมาโซน oversold คือ sell แบบ sell กันเยอะ แต่ก็ยังลงได้แค่นี้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่า มาถึงตรงนี้แล้วจะขึ้นทุกครั้งไปนะครับ ถ้ามันเกิด super sto มันก็ลงต่ออีกนิดนึงนะ ก็ลงต่อก่อนจะ เด้งขึ้นไป ถ้าสมมติกรณีที่จะเคลียร์ในแท่ง แต่ถ้าสมมติ เกิด super sto แล้วยังไม่เคลียร์ ในคลื่นนี้ กลับตัวขึ้นไปก็ต้องลงมานะ สมมติมันเกิด super sto แต่ก็ แท่งนี้เกิดแล้ว แล้วก็มีแท่งนี้มาเคลียร์ อาจจะลงอีกนิดนึงแล้วก็กลับตัวนะครับ กลับตัวขึ้นไปนะ Bitcoin เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว ดูโครงสร้างดู การเดินกัน ขึ้นมา เบรก 38.2% นะครับ มาถึง 50 แล้วก็โดนทุบไปหนึ่งที จะไปไหน จะไป 30,000 เนาะ ไม่น่าใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปได้นะครับ ถ้ามาถึงโซนนี้ก็ไปเข้า wave 3 ของ Impulse ขาลงเนาะ wave 3 sub 3 ใน wave 4 นะครับ แล้วก็ ประมาณ 29,500 แล้วก็เด้งกลับมา 32,000 นะ ถ้าลองต่อตรงนี้นะครับ ลองตรงนี้ 318 319 เนี่ยก็ยัง ถ้าไม่ขึ้นไป เคลียร์ non standard นะถ้าไม่ขึ้นไปเคลียร์ non ชุดนี้ นะครับ การจบ non standard เนี่ย หรือมองเป็น diagonal มันก็เหมือน non ก็เหมือน การจบของชุดนี้นะครับ แอดมองว่ามันจะ เนี่ย 61.8 มันจะเด้งขึ้นมาตรงนี้ คิดว่าแบบนี้นะ เพราะตรงนี้มัน แอดมองไม่เห็นคลื่นขยายนะครับมันไม่มีคลื่นขยาย แต่ถ้ามองว่าตรงนี้เป็น เนี่ยกลับเข้า impulse อีกทีนึง มา impulse เวฟหนึ่งตรงนี้หนึ่งนะ หนึ่งสอง เนี่ยสองไม่หลุดจุดเกิดของเวฟหนึ่งนะครับ แล้วคราวนี้ เวฟสาม ต้องไม่สั้นที่สุดมากลับมา โดยปกติแล้วมันจะ 100% หรือถ้ามันขยายก็ต้อง 161.8 มันต้องลงมา 29,000 แล้วเวฟ3แต่คราวนี้มันไม่ลง นะครับแต่ประเด็นก็คือจาก2มาตรงนี้มันมีเวฟช่วงเวฟหนึ่งที่มา 100% ตรงนี้นะครับ แล้วก็เด้งขึ้นไปแล้วก็กดลงมา ก็มองว่ามันเป็น non standard นะ ชุดนี้เป็น non standard ก็ต้องลบเลขตัวเลขทิ้งไปนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่เหลือ1 2ตรงนี้ไว้ คือมันลงมาทำรหัส5นะครับ เพียงแค่ว่ามันเป็น motif แค่นั้นเองมันไม่ใช่ impulse wave 1 2 3 4 5 นะเป็นรูปแบบ non standard small x อยู่ตรงไหนไม่รู้ นั่นแหละในตรงนั้นแหละ มันเคยทำยังไงมันก็ทำแบบเดิมนะครับ1 2นะ4ข้างบนคอนเซปต์เดิม ตรงนี้1เอา1 5 A B C ไม่ตรงนี้ ตรงนี้ ถูกแล้ว ตรงนี้ต่ำสุดนะ เอายังไงแอด นี่แหละ12แล้วก็มา12ตรงนี้อีก นับไม่เหมือนเดิมสักที ถ้าเรามองว่าตรงนี้เป็น non นะครับ non standard การจบ non standard ถ้าจบนะ มองตรงนี้เป็นจุดต่ำสุด มันจะดีดมาตรงนี้แหละ 61.8 แล้วค่อยทุบใหม่ นะครับ ตรงนี้ก็ ช้อนขึ้นไปได้ช้อนเก็บขึ้นไปก่อน ดูว่าแล้วเราค่อยดูว่ามันทำยังไงต่อ มันปรับตัวยังไง ถ้าเทรนมันเป็นตรงนี้มันเป็นเทรนขาลงนะครับถ้าเทรนที่สวนขึ้นไปเนี่ยมันจะกลายเป็นขึ้นปรับ ต้องดูว่ามันจะปรับยังไงนะครับ ตรงนี้ ไม่น่าจะหลุดเนาะ ไม่น่าจะหลุด แล้วก็มี สัญญาณ Divergence อยู่ มองขึ้นก่อนนะครับ Bitcoin มองขึ้นไปแถว34นั่นแหละ346 347นะครับ ตรงนั้นก็ไปเทคกันตรงนั้นก่อนก็ได้ take profit นะ ส่วนบริเวณนี้ เดี๋ยว คืนนี้จะเป็นยังไง <coughs> ประทานโทษ คืนนี้จะเป็นยังไง มันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ อาจจะขึ้นมาแถวนี้ แล้วก็ลงมาแบบนี้ ก่อนนะ แล้วค่อยขึ้นไป ในกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีที่สองเนี่ย คืนนี้ในวันนี้ ลงมาลงอีกลงต่อเนื่องอีก แต่ไม่หลุดโลเนี่ย แล้วก็ขึ้นไป ขึ้นเลยชุดเดียวเลยไม่มีย่อ 34,000 แต่ไม่หลุดโลนี้ครับ เนี่ยประมาณเนี้ย หนึ่ง ซีนหนึ่งซีนที่หนึ่งนะครับขึ้นมาลงมาต่ำกว่าโลเดิม เอ้ยต่ำกว่าโลตรงบริเวณนี้นะครับต่ำกว่าแต่ไม่ต่ำกว่าโลนี้ แถวแถวนี้อ่ะ แล้วก็ขึ้น แบบนี้ แบบที่หนึ่ง แบบที่สองลง ไม่หลุด low เดิมแล้วก็ขึ้นนะครับ ประมาณนี้2 scene situation แล้วเหรียญอื่น ก็ ถ้าเรามองว่า Bitcoin ขึ้นนะครับ Bitcoin rebound สูง ตรงนี้คือเป้าแรกนะ เดี๋ยวพอมันถึงตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาวางแผนกันต่อครับ ว่ามันจะลงหรือมันจะขึ้นหรือจะยังไงเนาะเอา ประมาณนี้ก่อนครับ มองขึ้นก่อน ก็ จะทำอะไรกับ บริเวณนี้ก็ตัดสินใจได้เลยครับ ตรงนี้ ถ้าจะบอกว่าถือยาวได้ไหมถือยาวก็ spot ก็เข้าได้แล้วก็ค่อยมาเก็บพร้อมกับ future ก็ได้นะครับแถวนี้ แต่ถ้ามันหลุดลงมาก็ มัน เขาก็เคยเป็นโซนที่ซื้อนะ โซนนี้ถ้าหลุดลงมาก็ต้องซื้อเก็บไว้ แล้ว 24,000 ละแอด 24,000 มันจะไม่ ลงไปแล้วเหรอยังมองลงนะครับยังถึง คือ wave มันยังไม่จบ อีกในนึงอ่ะที่คิดไว้เพราะเนี่ยมันทำ double top ละ ไอ้ double bottom ตรงนี้ เดี๋ยวมันก็ขึ้นละ มาถึงเนี่ย346 347นะ take กันแถวนี้ แล้วก็ถ้าจะ short หรือจะยังไงก็ค่อยว่ากันต่อ ถ้าสมมติมันขึ้นต่อมันมาชนแถวบริเวณนี้ มันไม่น่าจะเบรกขึ้นไปเลยนะครับมาชนแล้วก็ต้องย่อ เดี๋ยวตอนที่มันย่อเนี่ยเราค่อยมาดูกันว่ามันจะยังไงเนาะ ถ้ามันขึ้นมาเนี่ยมันไม่น่าจะพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ มันต้อง พุ่งขึ้นมาแถวแถวนี้แล้วก็ย่อหนึ่งทีแล้วก็ค่อยขึ้นไปแตะ แบบนี้ แล้วเราค่อยดูว่าตอนนั้นเนี่ยมันมี สิ่งบอกเหตุว่าจะกลับตัวลงมาข้างล่าง หรือว่า จะเบรกขึ้นไปข้างบนเลยนะครับเดี๋ยวค่อยดูกัน แต่ถ้ามันเบรกจริง เบรกหลอกยังไง มันมีวิธีเช็คอยู่เดี๋ยวค่อยไปทีละ กรณีเนาะ แต่คือตอนนี้มองขึ้นก่อนครับ นี่ ตรงนี้ เอาแบบนี้แหละ ตอนนี้ก็คือการเบรกละหนึ่งรอบ ถ้ามันลงก็คือ เบรกหลอกถ้ามันขึ้นย่อแล้วขึ้นต่อก็คือ เบรกสำเร็จ นะครับก็ค่อยก็ follow เราก็ follow ไป มันไม่ขึ้นในรวดเดียวหรอกไม่ต้องกลัวตกรถนะครับมันมีรอบของมันอยู่นะ มีรอบของมันอยู่ โดยเฉลี่ยเนี่ยบิตคอย 3-4 วัน หรือไม่ก็1สัปดาห์เนี่ยจะเปลี่ยนทิศทางนะก็ลองสังเกตดูครับมัน มีห้วงเวลาของมันอยู่เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวถ้ามี เปลี่ยนแผนอะไรยังไงค่อย เดี๋ยวแอดจะ โพสต์ในเพจนะ ก็ ช่วยๆกัน กดไลค์กดแชร์นะครับเพจ จะได้มีคนทำจะได้มีกำลังใจ แล้วก็แอดมินตอนนี้ก็มี2คนแล้วนะครับ มีน้องมาช่วยทำ เดี๋ยวงั้น วันนี้ก็ แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแอดจะเตรียมเนื้อหาทำเรื่องฟิโบไว้ให้ ฟิโบนัชชี ทำไมต้องพูดเรื่องฟิโบนัชชี เพราะมันเห็นเขาใช้กันผิดวัตถุประสงค์นะ ฟิโบเห็น หลายเจ้าใช้ผิดวัตถุประสงค์ที่ ไม่ได้ใช้อิง ทฤษฎี Elliott Wave นะครับ ก็ถ้าไม่อิงมันก็ผลของมันก็จะไม่เต็มที่เนาะ โอเคครับ เดี๋ยวค่อย พบกันใหม่ ในโอกาสหน้าคลิปหน้านะครับ